อะไรนะคะ ใส่ประแจให้ด้วยครับ ใส่ใส่ไม่เป็นนะยายใส่ไม่เป็นเลย ใส่ยังไงคะ ไหนบอกยายหน่อยสิ <chuckles> เอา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 เห็นเขาเห็นมันเคยมีแต่ว่ามันเป็นเขาใส่ยังไงงง คุณยายทำไม่เป็นนะคะ <chuckles> สงสารยายหน่อยนะยายแก่แล้วแก่จริงเห็นไหมใส่ยังไงเอ่ย <chuckles> ใส่ประแจให้ด้วยครับ ส่งสติกเกอร์ไป อ๋อ ใส่ยังไงคะ คลิกแชร์สร้างโพสต์ การรับข้อความ นักเรียนเก่าหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ค่ะ เด็กใหม่ค่ะ <chuckles> ไม่ใช่ค่ะ <chuckles> ไม่มีประสบการณ์เลยกะคือทำมาแต่ว่าทำทำเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยปีที่แล้วเพิ่งมาเริ่มหัดแต่วันปีนี้ ปีที่แล้วทำแต่คลิปช็อตอย่างเดียว ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้ใส่ยังไงครับบอกบอกยายหน่อยพอกดไปกดไปเคยกดไปกดไปแล้วก็ไปซ่อนไปซ่อนคนดูอ่ะ เป็นศูนย์ต้องยายต้องมาทำใหม่ คุณยายไม่เก่งหรอกคุณยายอะ <chuckles> ทำไปคิดไป แต่บางทีมันก็มีขึ้นมาเองอ่ะ แต่ไม่รู้เป็นเพราะเป็นเป็นยังไง ใส่กุญแจเพื่ออะไรคะ นักร้องเก่าหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นคนชอบร้องเพลง <laughs> เป็นคนชอบร้องเพลงแล้วก็ทำคลิปไม่รู้จะทำอะไรก็ร้องเพลง เพราะว่าเรื่องคุยมันหมดแล้วไงก็เลยร้องเพลง <chuckles> ว่าจะไปหาซื้อหนังสือร้องเพลงอยู่ เทปเพลงก็มีนะเป็นพันๆเพลงอะแต่ว่าเปิดไม่ได้ไงมันเป็นลิขสิทธิ์ไงคุณยาย คุณยายทำอะไรไม่เป็นเลยอ่ะ อืมทำไปทำไปนะ ช่องรก คุณยายต้องทำใหม่อะปีที่แล้วทำใหม่ตั้งปีละสามสามสี่หนน่ะเป็นศูนย์หมดเลยอ่ะ อืม ต้องเริ่มต้นใหม่ตลอด อันนี้ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าทำอะไรไม่เป็น ต้องไปถามคนที่ชำนาญแล้ว <chuckles> ต้องไปถามคนที่ชื่อชำนาญเหรอคะ เอ่อ ต้องไปถามคนที่ชื่อชำนาญเหรอคะ คนที่ชื่อชำนาญอยู่ไหนเอ่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปถาม เอ่อ ลุงยูก็ได้ <chuckles> ลุงยูก็ได้ <chuckles> เดี๋ยวถามลุงยูค่ะ <chuckles> คือ คืออย่างนี้ คุณยายไม่ได้สนใจเข้าไปดูไง ก็เลย ถ้าเกิดสนใจเข้าไปอ่าน เดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็จะรู้ แต่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ ที่สำคัญถามคนที่ชื่อชำนาญเหรอคะ? <laughs> ชำนาญอยู่ช่องไหนอะ? <laughs> <laughs> ขอบคุณนะที่แนะนำ แต่มันเคยมีประแจขึ้นมานะ แต่ว่ายายไม่รู้มันขึ้นมาเพราะอะไร ขึ้น ขึ้นมายังไง แสดงว่าคุณโปเต้อะ หลานโปเต้เนี่ยเก่งเนาะ แสดงว่าหลานเก่งนะเนี่ย รู้จักประจงประแจ ถามบุคคลที่ทำยูทูบ มาก่อนครับ อ๋อ ค่ะ ๆ ไม่ค่อยได้ถามใคร ถึงว่าไม่เคยใส่ประแจให้ใครเลยอะ แต่มันเคยขึ้นมานะ มันเคยขึ้นมา กดไปตรงไหนนะ กดไป ลอง ลองกดดูนะ เดี๋ยวยายยังกดดูนะ การดูแลชุมชน ตัวกรองแชต ข้อความยอดนิยม อืม อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อืม คำเริ่มต้นชุมชน ทำไปทำมาเดี๋ยวมันจะหายเสียนะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวให้คุณยาย